รถ city car 5 ประตู แบรนด์หลักกับแบรนด์รอง คุณจะเลือกคันไหนครับ ในราคาต่างกัน 100,000 มาเริ่มที่แบรนด์หลักกันก่อนเลยครับ Toyota Yaris 1.2 Smart คันนี้ปี 2023 เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 10,000 กับอีกหลัก 10 โลเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ ออปชันด้านในก็จะมีพวกอัพพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start กุญแจ keyless แอร์ออโต้จอกลางสามารถต่อ CarPlay Android Auto ได้ครับ คันนี้นะครับมาในราคาเพียงแค่ 489,000 ต่องวดอยู่ที่ 8,600 ต่อสัญญาครับ เดี๋ยวไปดูแบรนด์รองของเรากันเลยต่างกัน 100,000 จะมีอะไรดีสู้คันนี้ได้บ้าง มาดูแบรนด์รองของเราดีกว่าครับ Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2023 คันนี้เลขไมล์20,000 โลเท่านั้นเองครับ แต่ว่าออปชั่นเรียกได้ว่าสู้ยาริสเมื่อกี้ได้เลยครับ ในราคาห่างกัน 100,000 ออปชั่นก็มีอาทิเช่น กุญแจ keyless Smart Entry ปุ่ม Push Start Air Auto และคันนี้นะได้จอกลางมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอ Android พร้อมกับกล้องมองหลัง ออปชั่นเรียกได้ว่าสู้กับยาริส 1.2 Smart ตัวเมื่อกี้ได้เลยครับ แต่คันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นเอง ต่องวดคันนี้ก็จะอยู่ที่ 6,800 ตลอดสัญญากันเลยครับ เอาไปนว่าอ่ะใครชอบคันไหนนะฮะชอบแบรนด์หลัก Toyota หรือชอบแบรนด์รองของ Suzuki นะครับผมในออปชันที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้ ส่วนต่างกัน 100,000 อย่างนี้ สนใจก็capture หน้าจอคลิกไปที่ช่อง Starcar ได้เลยครับ มีเลือกแบรนด์หลักแบรนด์รองกันให้เลือกอยู่มากมายกันเลย